รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะเป็นคนสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ เก้า มิถุนายนถึง สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันสามดวงเลยทีเดียวแล้วการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้นะครับจะส่งผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดวงครึ่งปีหลังตลอดทั้งปีนี้นะครึ่งปีหลังเลยนะฉะนั้นอาจารย์ได้ทำคลิปดวงครึ่งปีหลังไว้แล้วนะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูด่วนเลยในช่องนะครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
โดยเริ่มต้นเนี่ยวันที่สิบนะวันที่สิบเนี่ยดาวพระพุธมีการเสิร์ชย้ายราศีนะเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลัง แล้วย้ายไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยเรียกว่าหนักแน่นมีกำลังเลยนะมั่นคงอยู่ในราศีมิถุนนะครับเลขสี่เนี่ยดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการเงินนะของชาวลัคนาพฤษภแล้วก็ชาวลัคนาสิงห์ นะและเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนากันและมิถุนฉะนั้นสี่ลัคนานี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะแล้วถัดมานะครับวันที่สิบสี่ดาวพระศุกร์ก็คือเลขหกนะดาวพระศุกร์มีการเสิร์ชอีกเข้ามาร่วมกับดาวพระพุธนะพอย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมาร่วมกับดาวพระพุธนะ พุธศุกร์ย้ายเข้ามาป๊บเป็นคู่ธาตุน้ำนะพอคู่ธาตุเนี่ยก็จะส่งกำลังกันแบบหนักแน่นเลยและดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นจุลจักรด้วยนะถือว่าดีมากๆนะครับและดาวพระศุกร์นี้นะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาพฤษภ ตุลเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาเมษและกันฉะนั้นสี่ลัคนานี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีอีกนะครับ วันที่สิบห้าดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นดาวประจำตัวชาวลัคนาสิงห์ เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากรกฎนะจะมีการย้ายราศีย้ายแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงราชาโชคนะครับคำว่าราชาโชคเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโชคอย่างพระราชาทำน้อยได้มากมีโอกาสดีๆสำเร็จสมปรารถนานะฉะนั้นในสัปดาห์นี้พอดาวขยับปรับเปลี่ยนกันแบบนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกลัคนาเลยนะครับสัปดาห์นี้ สี่ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A บวกนะนี่สี่ลัคนาเลยอาจารย์คัดมาให้เน้นๆเลยนะถือว่าโดดเด่นมากๆแล้วนะครับ A บวกอันดับหนึ่งยกให้ลัคนากันนะชาวลัคนากันนะ ดีมากๆทีเดียวในสัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากว่าดาวเนี่ยประชุมรวมกันนะอยู่ที่เรือนสุภะด้วยนะสุภะหมายถึงความสุขความเจริญความบริบูรณ์ของชีวิตและพอดาวทั้งสามดวงย้ายราศีไปอยู่ในเรือนการงานนะเกิดเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังในเรือนการงาน เป็นคู่ธาตุส่งเสริมกันแบบหนักแน่น เป็นคู่สมพลกันอีกส่งแบบยิ่งล้ำกำลังฉะนั้นชาวลัคนากันโดดเด่นเรื่องงาน แล้วงานจะสร้างเม็ดเงินกลับมาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมีความสบายอกสบายใจนะฉะนั้นชาวลัคนากันก็ให้เป็น A บวกอันดับหนึ่งไปนะครับ A บวกอันดับสองยกให้ลัคนามิถุน นะชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะครับดาวไปประชุมรวมกันที่ลัคนาตัวเองเลยนะไปเป็นเกษตรที่ลัคนานั่นหมายถึงว่าจะมีกำลังจิตกำลังใจมีการตัดสินใจมีความหนักแน่นมั่นคงนะมีสิ่งที่มาช่วยเหลือเกื้อหนุนมีอะไรแบบดีๆง่ายๆนะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาในลัคนาด้วยนะดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคด้วยพอได้ราชาโชคจะมีเพื่อนมาช่วยมีมิตรสหายมาช่วยนะมีการเจรจาก็ลงตัวไปเจรจาไปขอเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายไปขออะไรก็สำเร็จสมปรารถนานะแล้วพองานดีก็จะส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยนะโดดเด่นให้เป็นอันดับสองนะครับ
พิธีจุดเทียนอาคมนคราชประธานทรัพย์ ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคารธงชัย มหาฤกษ์แห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ดาวพระเกตตัวแทนแห่งนาคราช ตามหลักเทวกำเนิด จิตญาณแห่งความดีงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงครูกำลังครูเกื้อหนุนเกื้อกูล จะมีการย้ายราศีเข้าสู่ราศีทวาร ราศีเมธาตุดิน ส่งกำลังก่อกำเนิดปัญญายาณ พลังแห่งความสำเร็จและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หนุนดวงด้วยญาณบารมีแห่งพญานาคราช ราชาแห่งทรัพย์และความสุขทั้งปวง สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
A บวกอันดับสามครับยกให้ลัคนาธนู ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะถือว่าดาวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะเวลาที่ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วไปรวมกันอยู่ที่เรือนปัตตนินะปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาต่างๆใครทำการค้าก็สำเร็จสมปรารถนาดีนะและใครที่ชอบเสี่ยงโชคมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาได้เม็ดเงินนะให้สบายอกสบายใจนะฉะนั้นชาวลัคนาธนูอย่าลืมไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่องอาจารย์ด้วยนะครับเผื่อให้ตัวเราอาจจะเสี่ยงโชคได้ happy ending เลยนะครับ A บวกอันดับสี่ยกให้ลัคนาพฤษภนะ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะในสัปดาห์นี้นะเนื่องจากดาวเนี่ยไปส่งกำลังแบบหนักแน่นมั่นคงมีกำลังส่งกำลังกันแบบเกื้อกูลสนับสนุนส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังอยู่ในเรือนการเงินนี่โดดเด่นมากๆเลยถือว่ามีโอกาสเปลี่ยนระดับชีวิตได้เลยนะ ชาวลัคนาพฤษภนะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินด้วยนะใครต้องการเสี่ยงโชคนะไปเสี่ยงโชคด้วยมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาดีมากๆนะครับดีมากๆในระดับดีมากเลยทีเดียวนะคราวนี้มาดู B บวกกันบ้างนะ สามลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด B บวกนะ B บวกอันดับหนึ่งยกให้ลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะจริงๆนี่ก็ถือว่าโดดเด่นนะแต่มันติดนิดเดียวอาจารย์ก็เลยขยับออกไปเป็น B แล้วกันนะ คือในสัปดาห์นี้เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีสิ่งดีๆมากมายนะแต่ดาวพระพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนอลิด้วยอลิเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมันอาจจะวุ่นหน่อยนะมันมีข่าวดีมีความสำเร็จพร้อมกับความวุ่นนะบางคนอาจจะต้องแก้ไขเอกสารบางคนต้องเตรียมเอกสารต้องทำอะไรวุ่นวายหน่อยนะก็เลยเอาไป B บวกแล้วกันนะ B บวกอันดับสองยกให้ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะสัปดาห์นี้ดาวประจำตัวนะครับย้ายราศีเป็นราชาโชค ดีมากๆเลยนะ ดีทุกด้านเลยนะติดนิดเดียวอาจารย์ให้ติดนิดเดียวตรงที่ว่า คือดาวพระราหูเนี่ยยังอยู่ในเรือนมรณะนะแล้วก็ดาวพระเสาร์เนี่ยก็ยังเล็งดวงชะตานะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่มีความหนักมีความเหนื่อยเนี่ยนะคือมันมีข่าวดีมีความดีแต่มันต้องแลกด้วยการเหนื่อยต้องแลกด้วยการสู้บุกบันบางคนมีความกดดันอะไรเงี้ยนะแต่มันก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ B บวกอันดับสามยกให้ลัคนากุม ชาวลัคนากุมเนี่ยนะสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ของการผ่อนคลาย คลี่คลาย มีสัญญาณบวกสัญญาณดีทั้งการงานทั้งการเงินนะแต่นิดเดียวก็คืออิทธิพลของพระเสาร์และดาวพระเกตุที่ยังอยู่ในลัคนาเนี่ยนะมันยังต้องลุ้นยังลุ้นยังกังวลใจคือมันมีข่าวมาแล้วล่ะแต่มันกลัวยังไม่ได้ไงกลัวลุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นความกังวลใจก็เลยเอายกให้เป็น B บวกไปแล้วกันครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ Live สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ